มุสลิมที่ดีๆที่ทำมาหากินคุณไม่ใช่ศัตรูของอปปส แต่ศัตรูของอปปสก็มีแค่พวกเดียวเท่านั้นคือพวกโจรก่อการร้ายกบฏมุสลิมทั้งที่อยู่ในสี่จังหวัดชายแดนใต้ทั้งที่มาแฝงตัวอยู่ ทุกจังหวัดทุกหน่วยงานทั่วประเทศไทยคุณคือศัตรูของเหล่าขุนศึกองค์ดำขุนศึกพระเจ้าตากและขุนศึกกรุงรัตนโกสินทร์นอกนั้นมุสลิมที่เป็นคนทำมาหากินไม่ติดเชื้อชั่วไม่ติดเชื้อกบฏคุณไม่ต้องมาเดือดร้อนกับการทำหน้าที่ของอปปส เราไม่ใช่คนพาล เรารู้ว่ามุสลิมไม่ได้เลวทุกคน ไม่ได้ชั่วทุกคนแต่ที่พวกคุณนิ่งเงียบ อาจจะมาจากคำสอนหรืออาจจะมาจากความกลัวโดยเฉพาะมุสลิมมาลายูทางใต้ อยู่ในความกลัวเมื่อกลัวมากเข้า ก็เป็นพวกมันซะเลยจะได้ปลอดภัย นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นผมสรุปแล้วจากผู้ใหญ่ทางใต้บอกว่าไอ้คนชั่วมีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่เป็นนักการเมืองทั้งนักการเมืองระดับประเทศนักการเมืองท้องถิ่นทั้งผู้นำศาสนาทั้งบาบอเจ้าของโรงเรียนและ พวกเยาวชนทั้งหลายที่กลายเป็นสัตว์นรกหลังจากที่ถูกล้างสมองผ่านโรงเรียนปอนอ ผ่านการไปเรียนที่ตะวันออกกลาง นี่ครับพวกนี้เท่านั้นคิดแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นนั่นคือศัตรูของเหล่าขุนศึกทั้งหลาย ส่วนคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องอย่ามาเดือดร้อนแล้วก็ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกมาแก้ตัวหรอกครับเพราะเราไม่ได้ต่อต้านศาสนาอิสลามเราต่อต้านไอ้กบฏลัทธิคลั่งที่มันบิดเบือน ไอ้ประเภทสอนให้ฆ่าแล้วได้บุญไอ้ประเภทสอนให้รังเกียจคนที่ไม่ศรัทธาหาว่าเป็นชาวนรกไอ้พวกนี้แหละครับคำสอนพวกนี้ ถ้ามีอยู่จริงในคัมภีร์อัลกุรอานก็ถือว่าใช้ไม่ได้ถามว่าทำไมใช้ไม่ได้ สิ่งที่คุณสอนกันและคุณทำแบบนี้ ถ้าถามว่าชาวพุทธทำอย่างคุณบ้างอ่ะคุณจะรับได้ไหม ชาวพุทธรังเกียจพวกคุณเพราะไม่ได้นับถือพุทธคุณรับได้ไหม ชาวพุทธฆ่าพวกคุณและได้บุญคุณรับได้ไหม เอาไหม เพราะฉะนั้นถ้ามีคำสอนแบบนี้อยู่ในคัมภีร์จริงถือว่าคำสอนในคัมภีร์นี้ถือว่าแย่มากเป็นภัยต่อความมั่นคงของมนุษย์ ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยเป็นภัยต่อความมั่นคงของโลก